สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับมาหาครูบาวัดป่านะครับ ครูบาว่าได้มาแล้วนะครับ ปู่อยู่ป่าช้ามาบอกแล้วท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่อยู่ป่าช้านะครับ ปู่ว่าฝันอยู่วัดอยู่ป่าช้าที่ปู่อยู่นะครับ ผีมาบอก 47 นะครับ แต่ว่าปู่ว่าให้ลดลงไว้นำ ให้กัน 46 นะครับ 46 มาตรงๆ ท่านผู้ชม เอานะครับ มื้อนี้พาเดินทางนะครับ มาหาครูบาวัดป่า มาฟังนำกัน ครูบาว่าปู่อยู่ป่าช้ามาบอกแล้วนะครับ จั่งเข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่านำกันท่านผู้ชม สาธุบุญกับ FC นะครับผม เพิ่นก็ฝากมาทำบุญนำนะครับ เข้าพรรษาพี่น้องนะครับ วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 นะครับผม เป็นวันพระจะมา บ่าวเฒ่ากับแม่หมูนะครับ จะเดินทางมาทำบุญอยู่นี่พี่น้องนะครับ มาทำบุญจังหันเช้าพี่น้อง มาถวายเทียนพรรษานะครับ วันเข้าพรรษาวันที่ 11 นะครับ แต่ว่าวันที่ 10 นี่เป็นวันพระนะครับ จะมาวันที่ 10 เด้อพี่น้องเด้อ ทำบุญเข้าพรรษานะครับ นะครับ อยู่บ้านก็จะทำคือกันพี่น้อง วัดอยู่บ้าน <laughs> นะครับ จะทำอีกวันหนึ่งนะครับผม แต่ว่าจะเดินทางมาพี้นะครับ FC เพิ่นก็ว่าถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแหน่นะครับ จั่งรอเบิ่งรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่ 10 นะครับผมก็จะมาแต่เช้านะครับผม มาจังหันเช้า มาถวายเทียนพรรษา มาทำบุญอยู่พี้ละพี่น้อง เป็นวัดน้อยๆ บ้านน้อยๆ นะครับ บ่ใหญ่นะครับ เอานะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่านำกัน ฝนเพิ่งหยุดตกพี่น้อง ฝนตกตั้งเมื่อคืน ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง ตกแฮงนะครับ เบิ่งนี่ครับ นะครับ ฝนตกแรงแต่ว่าหยุดแล้วตอนนี้นะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่า ไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่อยู่ป่าช้ามาบอกแล้วนะครับ คักว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ แม่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาจั่งไปชมไปฟังนำกัน ไปท่านผู้ชมนะครับผม ฝนตกนะครับ ทั้งนี้น่าจะเพิ่งหยุดพี่น้องนะครับ น่าจะเพิ่งหยุดนะครับผม แต่ว่าทั้งบ้านบ่าวเฒ่ากะหยุดตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าตกเกือบทั้งคืนนะพี่น้องเนาะ ฝนดี กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะ พาเอฟซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ ครูบาว่าปู่อยู่ป่าช้านะครับ มาบอกแล้ว เอานะครับ มื้อนี้เดินทางมานะครับท่านผู้ชม เอฟซีเพิ่นก็ฝากมาทำบุญนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สาธุบุญนำนะครับผม อันนี้ทำบุญนำครูบานะครับผม เอาสาธุครับผม อันนี้ฝากทำบุญปู่อยู่ป่าช้านำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาสาธุนะครับผม สาธุบุญเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บุญกุศลหนุนนำนะครับ งวดที่ผ่านมา 46 ตรงๆ
แม่นแล้ว
ปู่อยู่ป่าช้านี่พี่น้องนะครับ เอานี่ครับ 46 ตรงๆ เห็นบ่ เอาแม่หมู นี่ท่านผู้ชมนะครับ 46 ตรงๆ
เพราะว่าอันเพิ่นว่ามันผิดเป็นคู่เพิ่นว่า
ที่เพิ่น ที่ปู่อยู่ป่าช้า ฝันได้ทั้งคู่คือ 53
เออ บ่ได้ มันบ่แม่น
โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่อยู่ป่าช้ามาบอกครูบาว่าฝันอยู่วัด อยู่วัด วัดป่าช้า วัดที่ปู่อยู่นี่แหละครับ ผีมาบอก มาฮ้องบอก 47 แต่ว่าปู่ว่ากัน 46 ไว้นำ
มันตอนนั้นเราก็ได้อยู่ป่าช้า มันได้ 05 มันออก 06
ครับ งวดออก 06 เพิ่นให้ 05
แม่น มันเพิ่นก็เลยว่าผีบ่โหนคนบ่ขึ้น
เพิ่นก็เลยว่าลดกันไว้ 46 นะครับเนาะ
แม่น
46 ตรงๆ ท่านผู้ชม นี่นะครับผม
ผีมาซิมใส่หู ซิมบ่ ซิมบ่ เอิ้น
กระซิบบ่คะ
ซิมก็คือว่ามากระซิบมาบอกใส่หูนี่แหละท่านผู้ชมนะครับ
นี่ก็เพิ่นก็มาบอกว่ามาซิมใส่หูอีกคือเก่าล่ะ
ครับ แต่ว่าครูบาบ่เข้าเนาะ ครูบาฝันบ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าปู่อยู่ป่าช้าก็ถือว่าแม่นของปู่อยู่
เออ ก็เป็นของเพิ่นอยู่ดอก
ถึงได้ครับเพิ่นมาบอกแล้ว
เออ เพิ่นมาบอกแล้ว
เอาท่านผู้ชมนะครับ จังมาชมมาฟังนำกัน
วันพระนั่นล่ะ
โอ้
เพิ่นมาเพิ่นก็มาบอก
ครับ
ซิมอีกแล้วเด้อ
เออ เว้าดังนิดนึงนะครับครูบา
ซิม
เออ มาซิมอีกแล้ว มาบอกอีกแล้ว
หากจักแม่นผู้เก่าบ่ เออ เพราะมันการซิมนี่มันบ่เห็นหน้าเด้
บ่เห็นหน้า ได้ยินแต่เสียง
แม่น
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ป่าช้าอยู่วัดนี่แหละ
ต้องเอาวัดเขานั่นล่ะ อันคนมาหลายมาขอ อันมาจำพรรษานะ ขอจำพรรษานำเพิ่นว่า
ครับ
เอามาซิมใส่หู
มาซิมก็คือว่ามาบอกใส่หูเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เป็นผีคือเก่า ผีวัดนั่นล่ะ
ก็สิอยู่วัดนะ เพราะว่าป่าช้ามันใหญ่
ครับ
ป่าช้ามัน 100 กว่าไร่พออยู่ฮะ
ครับ
มาซิมใส่อัน มาบอก 56
มาบอก 56
แม่น
โอ้ งวดที่แล้วมาบอก 47
แม่น
47 เพิ่นออก 46
แม่น
งวดนี้บอก 56
แม่น มันสิบอก เพิ่นบ่บอก เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ขึ้นให้ลงเด้
อันนี้บ่ได้บอกว่าให้ลดขึ้นลดลง
บ่
โอ้
เพิ่นบอกแต่ว่าคันเพิ่นบอกว่าให้อันเอาเก้าเซอร์
เอาเก้าใส่
แม่น
คือเอาเก้าใส่
จัก
เพิ่นว่าให้เก้าใส่
แม่น
ก็จะเป็น โอ้ เพิ่นบอกสามตัว ให้สามตัว
แม่น สามตัวแล้วเพิ่นบอกนะ เอาเก้าเซอร์ เซอร์หัว เอาทั้ง
เอาเก้าใส่
ข้างหน้ามัน
เก้าใส่ข้างหน้า
แม่น
โอ้ อืม
เพิ่นรายละเอียดเพิ่นบ่เว้า
ก็จะเป็น956
956
ตอนเพิ่นเน้นคือ 56งวดนี้บ่ได้บอกว่าให้ลดลงเพิ่มขึ้น
แม่น บ่แต่เพิ่นบอกแค่ว่าเอาเก้าใส่
เก้าใส่
เพิ่นบ่ว่าหลักร้อยหลักหยังเพิ่นบ่ว่าเพิ่นว่าเอาเก้าใส่หน้ามัน
เก้าใส่หน้า
ใส่หน้าได้ล่ะผมอ๋อใส่หน้าเอาใส่ทางหน้าหมู่น่ะแม่
ครับ อืม
ให้มันเป็น956แล้วว่า
โอ้
เราบ่ได้ว่าหลักร้อยหลักหยัง
ตาสองตัวเพิ่นเน้น56
แม่น
ครู่บ่าฝันไปครับ
ฝันแต่มื้อวันพระนั่นนะ
โอ้ เอาพี่น้อง นะครับ
ก็ลงนำกันเบิด
มาแล้วก็จะลงให้ FC เพิ่นนำเลยพี่น้องนะครับหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ครู่บ่าฝันว่าจังไดครู่บ่า
ฝันนั่นว่า ฝันวันพระน่ะฝันว่าเขาสิมาขอจำพรรษานำ
ครับ มาขอจำพรรษานำ
โอ้หลายเดะ มีแต่ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาว
แม่นใส่ชุดขาว
อืม
อัน หาหม้องลงผมว่าซั่นขอ
อืม
มีหม้องนี้แหละผมจะอั่นสิขอจำพรรษานำได้บ่ว่าซั่น
บ่เป็นวิญญาณบ่ครับหรือเป็นหยัง
บ่เป็น ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาวเบิด
หลาย
หลาย
อืม
อันแต่หากบ่เป็นโยมนี่ล่ะ
เป็นโยมแต่ว่าใส่ชุดขาว
แม่นแต่ใส่ชุดขาวมา
อืม
สุภาพเรียบร้อยหน้า
อืม
ขาวงามมีออรามี
ครับ
อันหาหม้องลงผมว่าซั่น
ครับ
มันเลยอั่นมาขอสิมาขอจำพรรษานำครูบาอาจารย์นี่แหล้วว่าซั่น จำก็จำตั่วมันบ่มีกุฏิอยู่ได้บ่พวกผมอยู่ไสก็ได้ว่าซั่น
ครับ
อืมค่ะ
อยู่ไสก็ได้บ่ได้ยากดอกผมแต่ขอจำนำแหน่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
มันใกล้เข้าพรรษาอีหลีเดะล่ะเนาะ
ค่ะเหลืออีกบ่กี่มื้อแล้วค่ะ
พวก อาจจะภูมิเทพเทวดาเขาหาหม้องจำหม้องนั้นบ่อนใดบ่อน ที่เป็น สงบร่มเย็นครูบาอาจารย์ทำวัตรสวดมนต์ว่าซั่นนะเขามาหา
อืม โอ้มาขอจะเข้าพรรษาเลยว่ามาขอ
แม่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นอั่นบัดนี้เพิ่นย่างเข้าไปพอไปอยู่ในกรอบ ไปอยู่ในกรอบรูป
มันชุดขาวนั่นบ่ค่ะ
แม่น ไปย่างอยู่ในกรอบรูปพอเป็นกรอบรูปอันนี้ก็เห็นคนผู้ที่เว้านำหั้นล่ะเป็น
ครับ
ค่ะ
กรอบกรอบก็เว้าอยู่ในกรอบรูปน่ะ
ครับ อืม
บอกสามตัวเลยเดะ
เอา เพิ่นมาขอแล้วบอกนำ
เออเพิ่นบอกว่าอั่นค่าจำพรรษา
ขาจำพรรษาโอ้บอกตัวใดล่ะครับผม
แม่น 895
895
เอา
แม่น
เอา อืม คือว่าเอานี่ค่าจำพรรษาบอกสามตัวเลย
แม่น แม่นแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าไปกรอบรูป
อืม
เป็นกรอบรูปเลยบัดนี้
ใส่ชุด
อ๋อค่ะ
มาหลายใส่ชุดขาว
แม่นแต่มีผู้หนึ่งมาแต่ไอ้อันซุมหลายๆคนน่ะ ยืนอยู่ข้างนอกแต่มีผู้เดียวที่เข้ามา
ครับ ครับ อืม
เจรจา
จ้ะ
อยู่ก็อยู่แหล้วมันบ่มีกุฏิซั้นดอก
ครับ
บ่มีหม้องอยู่โอ๊ยพวกผมอยู่ไสก็ได้ว่าซั้น
ครับ
แปลก
อืม
แล้วบอก
อืม
ค่าจำพรรษาพร้อม
อันสิให้ค่าจำพรรษานำว่าซั้น
ค่ะ
อืม
เป็นจำนวนเงินหรือเป็นจั่งใดครูบาก็
เราเพิ่นบอกมาตัวใดก็ครับผม
895
895
ตัวเดียว
ครับผม เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ สร้างหลังคาให้ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะครับท่านผู้ชมก็จะหลังวันที่16ก็จะคู่บาเนี่ยครับพี่น้อง
อืม
คู่บาเพิ่นจะได้หาสร้างหาหยังมาให้ ผุนเลอ ผุนเลอ FC นะครับรอนะครับรอหลังวันที่16นะครับคู่บาเนาะ
แม่นๆ
เพราะว่าคู่บาเพิ่นก็จะได้ อยู่นี่นะครับคู่บาเพิ่นก็จะได้หาสร้างหาหยังมาก็จะได้สร้าง มาสร้างพี่น้องนะครับหลังวันที่16ก็จะประมาณช่วงพุ่นละประมาณเกือบ20เพื่อจะได้สร้างนะครับใจคู่บาเพิ่นจะเป็นคนดูแลตรงนี้นะพี่น้อง
แม่น
นะครับเดี๋ยวจึงจะแจ้ง FC อีกที่หนึ่ง นะครับ ครูบา
895
895ตัดตัวไหนครับผม ครับ
ตัดแต่95นะ
95
แม่น
8985กันไว้นะครับเนาะ
อืม
แต่ว่าครูบาเน้น 95 3ตัว895เอาท่านผู้ชมบาทเนี่ย
แม่นตัวเดียว
<coughs> มาเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับผม <coughs> ปู่อยู่ป่าช้านะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ
เอ้า มาเบิ่งกัน
ตรงกัน
โตกันอยู่เนี่ยเนาะ
อันนี้งวดที่ผ่านมาปู่อยู่ป่าช้าพี่น้องนะครับเข้าตัวกัน46งวดนี้ปู่ฝันมาคือฝันมา อยู่ป่าช้านะพี่น้องผีมาห้องบอกอีกมาซิมมาบอกสีหูนี่แหละ
อืม
56
แต่หาจักผู้ใดมันผู้เก่าหรือผู้ใหม่
จากผู้เก่าผู้ใหม่
แต่ว่าหาก
ปู่มาบอกครูบาบ่ได้บอกขึ้นบอกลงงวดนี่
บ่
คือเน้น56เลย
แม่น
แล้วปู่ว่าเอาเก่าใส่ข้างหน้า
เพิ่นว่าจั่งใดน้อเก่าเอาเก่า
เพิ่นว่าจังได๋คือให้เอาเก่าใส่
อิหยังเพิ่น อ้าวเก่าเด้
จะบ่เป็นผู้เฒ่าบ่
ครูบาลืม คำที่ว่าเอ้าเป็นหยังปู่คือ
เอาเก่าใส่
มี คือเอาเก่าใส่
เพิ่นบอกยืนบ่
เพิ่นเว้าแต่ครูบาลืม
ท่านผู้ชมนะครับ956แต่ว่าเพิ่นได้มาคือ2ตัวคือ56เด้อพี่น้องเด้อนะครับปู่บอกครูบาไว้เอาเก่าใส่956เน้น56นี่แหละพี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวอันจะเหตุผลเลขเก้าตัวนี้
ก็จังรอ
เดี๋ยวสิถ้าเว้านำเพิ่นใหม่ลืม
ท่านผู้ชม นะครับอันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องปู่อยู่ป่าช้านะครับอันนี้ครูบาวัดป่า เอาท่านผู้ชมครูบาวัดป่า895นะครับอันนี้ครูบาฝันได้ว่าเขามาขอจำพรรษานำนะครับท่านผู้ชมเอา นี่
แม่น
หันให้แม่หมูเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแม่หมูจะเห็นบ่ชัด เห็น ให้แม่หมูหันไปข้างแม่หมูนำ อันนี้ครูบาฝันพี่น้อง895
แม่นวันฝันวันพระน่ะ
เห็นคนใส่เห็นใส่สุดขาวมาเต็มมาขอจำพรรษานำ
แม่น
เพิ่นเลยว่าคาจำพรรษาก็เลยบอก3ตัวพี่น้อง
แม่นค่าจำพรรษา
คาจำพรรษา895นะครูบาว่าเน้น95นี่แหละ
แม่น
แต่ว่าเบาเถาตัดให้นำ8 8985นะครับแคปหน้าจอ
บ่เฒ่าเด้
มาหลายบ่ครับ
มาหลาย แต่มีผู้หนึ่งรูปร่างใหญ่กว่าหมู่ สันทัด
นี่ท่านผู้ชม เอียงแน่พี่น้อง เพราะว่าหันไปทางแม่หมูนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอฟซีนะ บ่าวเฒ่าคือถ่ายเอียงแท้ หันไปทางแม่หมูนำพี่น้องนะครับผม
คนมาบอกกับ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
หุ่นส่ำนี้ หารูปหล่อได้ รูปขาวแท้
เอา
อันนี้แหละ
เป็นแนวทางพี่น้อง เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจได้อพี่น้องเด้อ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้อง กับงวดที่ผ่านมานะ ปู่อยู่ป่าช้าก็ถือว่าปู่ฝันแม่นอยู่ งวดนั้นปู่ฝันได้ 05 50 05 ออก 06 เออ เพิ่นเพิ่ม งวดที่แล้วปู่ฝันว่ามาฮ้องบอก 47
แล้วบอกลด
แต่ว่าแล้วก็บอกลดลงนะครับ ปู่ก็ให้กัน 46 มา 46 งวดนี้ 56 พี่น้อง ผู้ใดมัก 55 หรือ 57 ก็ติดไว้ แต่ว่างวดนี้ปู่บ่ได้บอกว่าให้ลด
เฮาบ่ เฮาก็เอาตามคำเว้าของเพิ่น
เอานะครับท่านผู้ชม สร้างหลังคาพี่น้อง หอปู่ป่าขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี่เป็นงวดที่ 3 นะครับ ก็หลังจากวันที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังจะได้สร้างให้ปู่นะครับ ครูบาเนี่ยนะครับ เพิ่นจะเป็นคนดูแลเบิ่งเรื่องสร้างเรื่องอุปกรณ์พี่น้องนะครับ ก็สาธุบุญกับเอฟซีที่เพิ่นได้ร่วมสร้าง จังจะรอมาเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าตอนนี้ยังพุ้นละ หลังวันที่
ที่ 16
16 เพราะว่าครูบาก็จะได้คุยกับช่างในอุปกรณ์อย่างนั้นก็จะประมาณวันที่พุ้นละ ช่วงวันที่ 20 พี่น้องจังจะได้สร้าง
เออ ก็สิ
นะครับ เพราะว่าขอปู่สามงวดนะครับท่านผู้ชม
พอดีเข้าพรรษาพอดี
เข้าพรรษานะครับ เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ปู่อยู่ป่าช้านะครับ กราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าพี่น้องนะครับ วันที่ 10 นะ เอาบุญนำกันได้อพี่น้องได้อ เข้าพรรษา บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางมากับแม่หมูนะครับ มีเอฟซีเพิ่นก็ว่าอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแหน่เด้อ เพราะว่าอยู่นี่เป็นวัดน้อยๆพี่น้อง หมู่บ้านน้อยๆ วัดบ่ใหญ่นะครับ ก็จะมาทำบุญอยู่พี้นะครับผม มาแต่เช้าพุ้นละพี่น้อง มาจังหันเช้าเนาะ ถวายเทียนพรรษานำ จังรอชมรอเบิ่งนำกันนะ ทำบุญให้เอฟซี เพื่อเอฟซีนำแหละท่านผู้ชมนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สาธุครับผม
เออ สาธุ สาธุ
สาธุครับ พ้อกันคลิปหน้า